หายใจออกนะพี่เนาะ พี่หายใจบอกนะ
ย้ายเตียงไหมคะ เอาเตียงเบาๆดีกว่าไหม
เพราะว่าผมก็ไปไหนไม่ได้ต้องรอช่วยเตียงนี้ก่อน ตำรวจไปไหนครับตำรวจ ไปไหนครับน่ะ
พี่พี่ พี่คะ พี่คะ
ไปไหนไม่ถามไม่ถ่ายอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย ยังมีแม่อยู่นี่จ้า
ไว้ไปเขาต้องสูงไว้
เออฉันเรียกมาไหม ฉันเรียกมา
ครับ
เออ เลยสนุก
นี่ของครับ
เรานี่ดูก่อนนะ
ข้างหน้าช้าๆดิหน้าไปเลย
ไปนะครับไปนะครับ
วาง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 
เอามือนะ เออเออเอาก่อนเบรกก่อนเบรกอ่า ครั้งแรกโอเค
นี่เป็นบรรยากาศการลงขั้นที่สองนะคะ
หัวดึง
เอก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 
พอไป
หนึ่ง สอง
ข้างหน้าหลบหน่อยค่ะหลบหน่อยค่ะขอทางด้วยค่ะ
ข้างหลังยกหน่อยครับยกหน่อยตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงมาตรงมาครับ
ครับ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 
หนึ่งชั้นหนึ่งชั้น
เอาไปเลยต้น
เลขสามชั้นเองชั้นเดียวครับ ข้างล่างหลบนะครับข้างล่างอ่ะคนไข้ตัวใหญ่ลงนะครับ หลบเลยนะครับ อ้าว อ้าว เอาผมได้บอกให้มา
ระวังลื่นนะคะ
ไปไปมาไปมานะครับหลังมองไม่เห็นทาง ค่อยค่อย
อันที่หนึ่งล่วงเฮ้ย
หนึ่ง ค่อยค่อย
ประคองหน่อยครับ ยกประคองหน่อยนะ
เบรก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  ไปไปเบรกเบรก
ยกยก
ค่อยเบรก ยัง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 วางพักก่อน
ไปจบลงนะไปจบลง
คนคนไข้มาสามวันไม่เหนื่อยเลย
มันเหนื่อยตอนนี้แหละ
มันเหนื่อยตอนนี้วันแรก
เอามาชั้นนี้ก่อนแล้วกัน
พี่ภู
นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้
โอ้โห
นี่ชั้นนี้หยุดยาวเลยเนี่ยรอเรือ ตรงนี้หยุดยาวเลยรอเรือ
เรืออยู่แล้วเรือ standby ไว้แล้ว
อ้าว
อ๋อเดี๋ยวขึ้นเรือนี่เลยนะ
เรือเราอ่ะ
สาหัสมาก
ตรงนี้เลยนะ
รู้แล้วแต่
เดี๋ยวอีกชั้นหนึ่ง
เป็นคนไข้ที่อาการไม่หนักมากแต่น้ำหนักมาก
อ๋อชั้นหนึ่ง ข้างหลังว่าคนน้อยไหม
ต้องทำได้อะทั้งเรือนี่เนี่ยทั้งเตียงเนี่ย
อ่ะไป
ครับ พอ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 ล้อรถเอายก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 
ข้างหลังข้างหลังค่อยๆประคองแต่ข้างหน้าลงไปก่อน
ค่อยๆระวังเท้า
ค่อยๆค่อยๆนะ ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปเคลียร์ทางให้
เอาใส่ร้อยหน่อยใส่ร้อยใส่ร้อยเลยใส่ร้อยก่อน
ไปเคลียร์ทาง
แทง
ลงลงไม่ได้ เฮ้ย ดูข้างบนด้วยครับข้างบนข้างบน
ตามหน่อยตามหน่อยตาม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 ลง
ไป
ดี
เอาค่อยๆค่อยๆย้อน หลังกันแรก
เบาเบาเบา
โอเคนิ่ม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 
ดันไว้ดันไว้ข้างหน้า เอาเลยเอาเลย
เอาเบรกเบรกเบรก
ลุกเลยครับลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
เพราะฉะนั้นมันเลื่อนเลย เฮ้ยหาไอ้อ้วน หาพยาบาลของผ้าแห้งๆอ่ะมาปูเลยนะมันลื่น
เช็ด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 
เอามาซับเอามาซับเอามาซับเลยเอามาซับเลย
เคลียร์ทางหน่อยเคลียร์ทางหน่อยเคลียร์ทางหน่อยกระถางจับชิดไปหน่อยครับ
เอาที่ออกก่อนนะเก้าอี้ครับ
กระถางออกเลยกระถางอ่ะ
มีเรือเรือผมนี่ กุญแจเรือ
ไอ้นี่รับรับคนนี้ใช่ไหมเรือลำนี้รับคนนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ดูล้อเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดูให้ดูใต้ให้ ใจเย็นค่อยๆไหลลงมาค่อยๆไหลลงมาหัวยังไม่พ้น หัวยังไม่พ้น หนึ่ง เอาเอาเอา ขายยกสูงหน่อยขายยกสูงหน่อยขายยกสูงหน่อย กำลังอีกนะกำลังขึ้นมา ไปข้างล่างนะ
ค่อยหมุนค่อยหมุน
เดี๋ยวนะถ้าจะเอาลงบอกนะเดี๋ยวจะใส่ล้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ล้อเลยครับ
เอาวางวางวาง
ไปไหมเนี่ย แล้วผมล้อล้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 
ไปไปไปรอเลยรอเลย รอเลย
มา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  เอาหัวหัวลงน้ำแล้วนะ ลงน้ำ
ลงไปลงไป
สาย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  แล้ววางแล้วบอกนะวางแล้วบอกจะใส่ล้อ วางแล้วบอกนะใส่ล้อ
นั่นคนน้อยมากเลยต้องต้องต้อง อ้าวหนึ่งสองสาม
นี่นี่พี่อ้วนเปลี่ยนมือมาจับด้านนี้ หนึ่ง หนึ่ง ข้างเดียวพี่ใช้มือข้างเดียวพี่ว่าได้ข้างเดียวข้างเดียว ข้างเดียวอ่าแล้วตัวนั้นมันดูไว้ถูกเอาขยับไปหนึ่งสองค่อยไหลมาค่อยไหล
น้ำน้ำติดขอบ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 ยกยกยกครับ โอเค คนคนตกฝั่งนู้นไปหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยว
หนักใจไหมตอนลงมา
เขามีรถพี่พ่อแม่เขามีรถมานะไม่
อันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ไหมรถที่เขาจะไป
ใช่ครับ
ญาติญาติเขา กลับบ้านครับเพราะนั้นเดี๋ยวเจนี่กลับบ้านเลยครับพี่
ใช่
กลับบ้าน แล้วแล้วรถ
ครับกลับบ้านได้เลยครับ
รถอยู่นี่ใช่ไหมคะ โอเค อ่า โอเค
เขาพอจะนั่งได้ให้เขานั่งเสร็จปุ๊บเราเดี๋ยวเอาข้างเรือเนี่ยแล้วก็ให้เขาขยับ
ให้ให้ขยับตูดขึ้น
ขยับตูดทีละนิดทีละนิด
ได้ไหม
หนึ่งสองสาม ทีนี้
สไลด์ขึ้นไป
สไลด์ขึ้นครับสไลด์ขึ้น
ต้อง
บนบนหัวตรงนั้นแดงช่วยดึง
ด้วย เขาต้องช่วยประคองดันตูดให้ตูดเขา
ฟังนะเดี๋ยวฟังเงียบนะครับเดี๋ยวฟังฟังผมนะ ตอนนี้ข้างบนโอเค ดึงข้างล่างมันมีไม้ไหนไม้
ไม้
ไม้ข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นอย่างเงี้ย
ไม้อยู่ล่างสุดเลย
เดี๋ยวด้านนู้นจับไม้แล้วด้านนี้จับไม้เพราะไม้
จับไม้ยกขึ้นแล้วยกขึ้นไปข้างบน
ข้างล่างด้านล่าง
นะโอเคตามนี้นะ
เอายัง
ที่เหยียบไม้อยู่นะ
เดี๋ยวหาไม้
จับไม้มา
บาทนี่บาท
ลองดู
นะบอกเดี๋ยวก่อน
ลองดูกันนะ
นับหนึ่งถึงสามนะ
ลุงเหลียวคนเดียวไม่ไหวหรอกลุงเหลียวอ่ะเนี่ยปากเหลียวไหมยอดอ่ะ
หนึ่งสองสาม
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ประคองคอ
ยันยัน
ประคองคออยู่ประคองคออยู่ ประคองคออยู่
ให้เขาจับให้เขาจับมือมือมือจับข้างหน้ามือเริ่มจับข้างหน้า
หมอไปไหนหมอ
นี่นี่
หมอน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 นะ
หมอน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 
เบาขาหน่อยเบาขาหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บขาเจ็บ
อ่าประคองขาขึ้น
หมอนมีแล้วครับ
ประคองขาหรือประคองเบาะนี่แหละประคองเบาะขึ้นให้มันเสมอ
สไลด์ไปหนึ่ง
สองสาม
ถอยออกมาเอออีกทีนึง
ที่นี่นอนลงไปเลยก่อนก็ได้
จับดันดันเบาะดันเบาะดันเบาะเข้ามาเลยครับ ใช้ดันเบาะอย่างเดียวเลยครับ
นั่งแล้วลากเบาะเข้ามา
เลื่อน
เลื่อนเบาะ
ดันเบาะอย่างเดียวครับดันเบาะอย่างเดียว
สองสาม
ดันเบาะอย่างเดียว
เอาจับประคองขาด้วย
เดินหน้าหน่อยเดินหน้า แล้วก็สุดไป
ไม่
เดี๋ยวดันเรือไว้
เดี๋ยวนะ
เอาครับพร้อม
หนึ่งสองสาม